อ้าวจัดให้อีกครั้งนะครับกับรอกที่ทุกคนถามหาและเรียกร้องนะครับบอกพี่ช่วยจัดอีกทีได้ไหมจัดอีกทีได้ไหมรอบที่แล้วผมซื้อไม่ทันครับผมเก็บเงินไม่ทันมา รอบนี้ผมจัดให้นะครับและขอให้มันเป็นรอบสุดท้ายนะครับเพราะว่าถ้าจัดมากกว่านี้นี่ผมน่าจะขาดทุนเยอะนะครับกับโปรเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็บแต่จบนะครับวันนี้ผมจัดรอก Okuma AZORES ให้เลยนะครับเป็นตัวท็อปตัวเทพจากค่ายโอคุมานะครับใครที่เป็นสาวกโอคุมาต้องรู้จักตัวนี้แน่นอนนะครับกับเจ้า Okuma AZORES ตัวนี้เป็นล็อตใหม่แล้วนะครับ body ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับได้รับการอัปเกรด body แล้วก็เฟืองภายในมาเรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานพร้อมลุยเกมใหญ่นะครับและข้อสำคัญล็อตนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับอย่ามาขอให้ผมจัดอีกนะครับเพราะว่าจัดไม่ได้แล้วนะครับขาดทุนเยอะนะครับเอามา เริ่มกันเลยนะครับจัดให้แบบครบทุกเบอร์เลยนะครับเจ็บแต่จบนะครับสำหรับโปรเจ็ดเจ็ดของเราวันนี้นะครับเบอร์ สี่พัน ครับจัดให้อยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทผมบอกได้เลยว่าราคาส่งผมก็เกินแล้วนะครับแต่จัดให้สำหรับโปรเจ็ดเจ็ดนะครับสำหรับแฟนคลับร้านหทัยนะครับเบอร์ ห้าพันห้าร้อย ครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับโอ้แม่เจ้านะครับเบอร์ หกพันห้าร้อย ครับไซส์ยอดฮิตติดตลาดตลอดกาลนะครับสายปลาบึกสายแม่น้ำสายเขื่อนสายกระชากได้หมดครบจบในตัวเดียวนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับแล้วเบอร์ แปดพัน พี่เบิ้มของเรานะครับสายอึดสายงัดสาย อะไรก็ไม่รู้นะครับอัดไปเถอะถ้ามีแรงนะครับ สองพัน หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับอ่าผมบอกได้เลยว่าราคานี้นะครับราคานี้ราคาส่งผมเกินนะครับแต่ว่าอยากจัดให้เป็นโปรเจ็ดเจ็ดเอาใจแฟนคลับร้านหทัยนะครับที่รอบที่แล้วเนี่ยซื้อไม่ทันนะครับหรือว่าใครที่เก็บเงินไม่ทัน นะครับ <coughs> จัดด่วนๆครับจัดด่วนๆอ้าวเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนิดนึง สำหรับเบอร์ สี่พัน นะครับ ตัวนี้ก็สาย cast สายตีป๊อปนะครับสาย light jig เนี่ยชอบมากแล้วก็พวกแข่งสวายนะครับนิยมใช้กันเลยนะครับตัวนี้ลูกปืนสแตนเลสเจ็ดตลับครับ gear ratio ห้าจุดแปด นะครับน้ำหนักตัวรอกสามร้อยสี่สิบเอ็ดกรัมและพลังเบรกอยู่ที่สิบสามกิโลนะครับตัวนี้ body แข็งมากผมบอกได้เลยแล้วมีซีลกันน้ำทุกจุดนะครับเพราะว่าเมืองนอกเนี่ยเขาเอาไว้ตกพวกปลาทูน่านะครับข้อสำคัญนะครับมีเบรก twin นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะทำให้แล้วกันนะครับว่าเบรก twin คืออะไรนะครับมันจะมีเบรกข้างในอันนึงแล้วก็เบรกตรงนี้อันหนึ่งนะครับเรียกว่าเบรก twin นะครับแขนเป็นแบบเกลียวอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ทั้งชิ้นนะครับแข็งโป๊กนะครับแข็งโป๊กแต่ตัวนี้เสียงอาจจะไม่ดังต้องบอกไว้ก่อนนะครับกิ๊กเสียงเขาจะเป็นแบบนี้นะครับนะ แต่ว่าเสียงไม่ดังก็จริงแต่แลกกับความทนทานแล้วก็พลังเบรกที่มากนะครับเรียกได้ว่าพร้อมลุยเกมใหญ่นะครับพร้อมลุยเกมใหญ่เลยนะครับเบอร์ ห้าพันห้าร้อย นะครับตัวนี้นี่ก็นิยมใส่คันเก้าฟุตสิบฟุตนะครับสำหรับสายเขื่อนสายหน้าดินนิยมใช้กันเยอะนะครับตัวนี้ก็เจ็ดลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มเหมือนกันครับลูกปืน เอ้ย gear ratio ห้าจุดแปด ต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็พลังเบรกอยู่ที่ สิบสามกิโลนะครับ น้ำหนักตัวรอก ห้าร้อยยี่สิบสี่ กรัม เดี๋ยวผมคงต้องหยิบขึ้นมาอ่านแล้วล่ะ อย่างนี้เสียเวลานะครับ อ่ะ นะครับสำหรับเบอร์ ห้าพัน ใครที่อยากจะเอาไปใส่คันอาร์เซเลสนะครับ คันอาร์เซเลสจัดโปรอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลงเอาไว้ให้นะครับ บอกได้เลยว่าราคาเนี้ยเจ็บแต่จบแน่นอนนะครับ ใส่คู่กับคัน เก้า ฟุต สิบ ฟุตสวยเลยนะครับ มาเบอร์ หกพัน ครับ เบอร์ หกพันห้าร้อย นี่ครับ ตัวยอดฮิตตลอดกาลนะครับ ลูกปืนเท่ากันครับ gear ratio ห้าจุดสี่ พลังเบรกอยู่ที่ ยี่สิบ กิโล แล้วก็น้ำหนักตัวรอก เจ็ดร้อยสามสิบ กรัม นะครับ คือตัวเนี้ยผมบอกได้เลยนะ <coughs> คนที่ซื้อ Okuma AZORES นะครับ ไม่ได้เน้นน้ำหนักเบา อ่าต้องบอกงี้ มันไม่ใช่เป็นรอกที่เน้นน้ำหนักเบา แต่มันเน้นความแข็งแรงทนทานนะครับ มีซีลกันน้ำ เรียกว่าพร้อมเอาไว้ลุยเกมใหญ่อะนะครับสำหรับคนที่พร้อมเอาไว้ลุยเกมใหญ่นะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเบา แต่ซีเรียสเรื่องความทนทาน แล้วก็พลังเบรกพลังอัดที่สูง นะครับ เบอร์ แปดพัน ครับ ตัวนี้ขายดี <coughs> สำหรับคนชอบตกปลาบึกนะครับ ใครที่ชอบตกปลาบึกบึงสำราญ ตกปลาบึก ตกปลาทะเลใหญ่ๆนะครับ ส่วนมากก็นิยมเบอร์ แปดพัน นะครับ นี่รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับนะ บอกได้เลยว่าใครพลาดรอบนี้เสียใจด้วยนะครับ เสียใจด้วยแล้วก็จะไม่มีอีกแล้วนะครับ จะไม่มีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าผมเจ็บนะครับ แล้วก็จุกด้วยนะครับ อ้าว จัดไปครับกับโปร Okuma AZORES นะครับ โปร เจ็ดเจ็ด เบอร์ สี่พัน นะครับ ลดเหลือ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เบอร์ ห้าพัน นะครับ ลดเหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เบอร์ หกพันห้าร้อย นะครับ ลดเหลือ สองพันห้าร้อย เท่าไหร่วะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เบอร์ แปดพัน ลดเหลือ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้เจ็บแต่จบนะครับ ใครสนใจทัก inbox แฟนเพจ HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า ด่วนๆนะครับผม สินค้าจัดโปรโมชั่นนะครับ ไม่ทำเก็บปลายทางนะครับ เพราะว่าจำนวนจำกัดจริงๆ แล้วก็ลูกค้าอยากได้เยอะนะครับ ไม่ทำเก็บปลายทาง เพราะว่าขี้เกียจไปเอาคืนนะครับ เบื่อ โอเคครับ